เอาละครับมาต่อนะ อันนี้คลิปที่เก้าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจบแล้วจะมีกี่คลิปเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าไปกันต่อแล้วกันครับตอนนี้ เดี๋ยวอันนี้จะเป็น location ต่อไปนะ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ โอเค มา เป็นบ่อลาวานะ น่ากลัวไหมล่ะ ต้อง busy ไม่เอาละ quest คง quest ผมไม่สนแล้วนะ อือหือ อือหือ ด่านมันไม่ใช่ง่ายนะ เพราะว่า โอ้ ผมอยากได้ท่อนไม้ยังเลยอะท่อนไม้อะโอเค สว่างละ เอานะ มันจะมีบ่อลาวานะฮะ มันจะเหมือนบ่อน้ำมาแหละ แต่ว่าเราต้องใช้เหล็กในการทำสะพานนะ เราไม่สามารถเอาไม้ไปวางได้นะ คือว่ารางรถไฟเริ่มน้อยนะ ผมต้องให้เจ้าตัวบอทของเรามันไปไปไปเอาไปทำรางรถไฟแล้วนะ โอ้ นี่คืออุปสรรคของ ของด่านนี้นะ คือมันจะกลับหัวกลับหางอ่ะ ชอบไหมอ่ะกลับหัวกลับหาง มีปลดล็อกรางวัลขึ้นมานะฮะ ปลดล็อกรางวัลเพราะว่า ผมเพิ่งเคยเล่นด่าน Easy นะ ปกติเล่น Medium นะ อันนี้มันปลดล็อกน่าจะเป็นปลดล็อกของด่าน Easy นะ แต่ก็ไม่ Easy นะ ดูดิ Easy ที่ไหนอ่ะ อันนี้เมื่อกี้คือตายนะ เห็นป่ะ ผมลงบอลลูนมา เป็น พับจี เลยอะอือหือ ติดไปหมด ติดไปหมด ทำอะไรก็ติดไปหมด อ่า โอเค แล้วก็ไปทำสะพานนะ อืม ไม่ยากละ โอเค ไม่ยากละ ให้ หุ่นยนต์เรา มา เอ่อ ดูดิสัตว์เลี้ยงคือวุ่นวายมากอะ คือ ไอไอโลกเอียงของมันเนี่ย มันประมาณว่า บางทีมันจะกลับหัวเลยนะ กลับหัวแบบพลิก พลิกไป หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเลยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มันจะยากนะ <laughs> เราจะบังคับยากมากเลยอะ แต่ว่าไม่รู้ว่าไอ ด่านเนี้ยของ Easy เนี่ยเขาจะปราณี สักแค่ไหนนะ โอเค ผมว่า รีบเข้าสถานีดีกว่า ฟาร์มสักแป๊บนึงนะ ฟาร์ม ไอ้ลมบุ๋งบุ๋งนี่คือเป็นเป็นไอน้ำนะ ไอน้ำนี่คือมันสามารถเอามา มาเป็นน้ำได้อะ เออ มีตุนไว้ประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วนะ ก็ผมเข้าสถานีละ น้องวัวยังอยู่ไหมอ่ะ ยังอยู่สิ อืม อัปเกรดให้สุดไปเลยแล้วกันนะ เรามีโบะอยู่เยอะมากนะ อันนี้ด่านต่อไปนะ มันจะเป็นยานอวกาศแล้วนะ เอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวต้องเก็บชิ้นส่วนสำคัญก่อน มาลุ้นว่าผมจะเล่นจบหรือเปล่านะ ด่านอวกาศนี่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันนะ คล้ายๆกับด่านบาดาลเลยด่านอวกาศ แต่ว่าถ้าถ้ายากสุดนี่น่าจะเป็นหิมะนะไปขุด อ่าโอเค มีโบะอยู่ด้านล่าง แต่ไม่ใช่โบะสำคัญนะฮะ ไปตัดไม้ก่อนแล้วกัน ให้โบะให้ไอ้บอทของเราไปตัดไม้นะ เดี๋ยวผมจะไปเอาโบะนะโอเค ต้องเล็งดีๆนะ ต้องเล็งนิดนึงนะโอเค ด่านนี้ก็จะมี มีสัตว์นะ แต่ไม่ใช่สัตว์นะ เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมจะจับมันให้ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรายังมีนมอยู่นะ เรายังมีลิตรนมอยู่ ผี ผีไม่ใช่นะ ผีไม่ใช่สัตว์ประจำด่านนี้นะ ผีเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะ แล้วเราทำอะไรมันไม่ได้เลยนะ เราต้องมีไดนาไมต์ถึงจะทำอะไรมันได้นะ ผีโดนระเบิดตายอยู่ ผีมันจะเข้าสิงเราอ่ะ แล้วมันจะทำให้เราแบบว่า โอ้ยผมกลัวจังเลย เวลามันมันสิงเราอ่ะ มันจะทำให้เราไม่สามารถบังคับ บังคับได้นะ โอเคไป ไม่ใช่บังคับได้อ่ะ คือไม่ใช่อัมเรา คือเวลาถ้ากด กดขวาไปซ้ายกดซ้ายไปขวา เออ อย่างนั้นแหละ อืม มันจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าโดนผีสิงอ่ะ อืมฮึ โอเค ไฟดับ น้องวัวเรายังอยู่นะ มีวัวมีอูฐอยู่ครบเลยอ่ะ ยกเว้นปลาปักเป้านะ มันเอาขึ้นมายากนะ ไม่เป็นไรหรอก มันอาจจะมีวิธีง่ายๆนะ แต่ผมยังไม่รู้นะ ว่าว่ามันจะเอาขึ้นมาได้ยังไง นอกนอกจากว่า เราจะไม่อุ้มมันก่อนที่รถไฟมันจะเข้าถ้ำแล้วก็ขึ้นบกอ่ะ ไอ้ด่านบาดาลอ่ะ ไปละ ไม่ได้ทำ quest นะ อืม จริงๆอันนี้ก็ดีนะ แต่ว่ามัน ไม่ได้จำเป็นมากอะ่ะ เออ มันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มประสิทธิภาพของเอฟเฟกต์นะ อย่างเช่นว่าถ้ามันไปอยู่ข้างๆไอ้ตู้ผีเนี่ย ตู้ผีมันก็จะทำให้ล่องหนขยายมากขึ้นนะ ถ้ามันไปอยู่ใกล้ๆกับไอ้ตู้ stack เนี่ย ตู้เก็บ material มันจะเก็บ material ได้เยอะขึ้นอีกอีกเยอะเลยนะ หรือถ้ามันไปอยู่กับตู้เนี่ย ตู้ craft อะมันก็จะ craft แบบ craft ได้ทันทีอะ material ใส่ปุ๊บ รางขึ้นมาเลย แล้วก็แถมบรรทุกรางได้เยอะขึ้นด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นมากอะเออ อ่ะ ไปก่อนแล้วกัน ผมอยากได้ ผมอยากได้ stack นะ อยากได้ stack เอ้ยไม่ใช่ stack นี่อยากได้ craft เพิ่มอะไอ้ตู้ craft เพิ่มเนี่ย ไม่โผล่มาเลย ดอนครับ ไม่เป็นไร โห อันนี้ต้อง อืม ตึงนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีนมวัวนะ โอ้โห เรา เรายากแน่เลยตอนต้นเนี่ย นี่เป็นไงล่ะ สบาย เนี่ย easy ก็ไม่ง่ายนะฮะ ถ้าเราคิดไม่ทันนะ ตรงบ่อลาวาที่อยู่ด้านบนน่ะ มันจะมีก้อนสี่เหลี่ยมอยู่อ่ะ เห็นไหมมันจะมีก้อนสี่เหลี่ยมสีเหลืองๆ คล้ายๆก้อนลาวาอยู่อีกอันนึงอ่ะ ลอยอยู่ นั่นน่ะคือ คือสัตว์ประจำด่านนี้นะ เฮ้ย ผมต้องหาทางไปจับมันให้ได้ หรือจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เอาจริงๆ ability มันก็ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะจำเป็นเท่าไหร่อะ ไปไปไปครับไปครับ อูฐเราหายไปไหนแล้วอ่ะ อูฐเราหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย อูฐหายไม่เอานะ ตามกลับมา ตามกลับมา มีเวลาอยู่นะ ผม ผม ผมงกนะ สัตว์เลี้ยงเนี่ย กลับไปก่อน กลับก่อนเลย กลับก่อนเลย ยังอยู่ไหมอ่ะ อูฐเราหายอยู่ไหนเนี่ย เนี่ยตรงนี้คือมัน เป็นไปได้ว่ามัน โอ้ น้องอูฐเราหายไปแล้วอ่ะ หายไปแล้วนะ หายไปแล้วจริงด้วย โอเคนะ ผม กลับ กลับลำละ คือถ้ามันยังอยู่มันต้องอยู่แถวนี้แหละ มันน่าจะติดไอเนี่ย อะไรแถวนี้หรือเปล่า อืม แต่ว่าในขณะที่อูฐไม่อยู่เราเรา เราก็ยังแบกแบกได้เยอะอยู่นะ เห็นไหม รถไฟอยู่ด้านบนนะผมจะไปด้านบนนะ เดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะผมจะต้องจับ เฮ้ยผมเห็น เพิ่งเห็นเลย เห็นไหมทางขวา มันคือ มันคือโบลนะ โอเคโบลสำคัญด้วยโอเคดีมาก เอาจริงๆหรือว่ามันมันมันบั๊กอะ นี่ไง เห็นไหมผมจับมาละไอ้ก้อนก้อนลูกไฟอ่ะอันนั้นคือสัตว์สัตว์ประจำอันนี้นะ เวลาเรากินเนี่ย ร่างเราจะเป็นผี นี่ ผมผมใช้ให้มันไปรดน้ำก่อนนะ เพราะว่ามันรดน้ำแม่นยำกว่าเผานะ อืมฮึไปไป แล้วก็ ไปครับ โอเค จับวัวมา อันนี้คือสแต็กนะ ผมยังไม่อยากได้นะฮะ เอาครับ อีกด่านหนึ่งแล้วกันนะครับ เราได้ชิ้นสำคัญมาแล้วอ่ะ ไม่ ผมไม่อะไรมากแล้ว กับน้องวัวยังอยู่นี่โอเคเลย อือหือ เนี่ยอย่างเงี้ย เวลาเล่นมีเดียมจะเจอบ่อยนะ ขึ้นมาแล้วก็เจอหน้าผาอยู่ อยู่ข้างหน้าเราเลยอ่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะตอนนี้ ผมมา สรุปว่า อูฐไม่อยู่นะ แต่ว่า เรายังยกของได้เยอะอยู่อะ งง ผมงง งงเงื่อนไขมาละ นี่แหละ อันนี้คือด่าน ด่านภูเขาไฟมันจะ มันจะเป็นแบบนี้นะ คือมันจะค่อนข้างบีบ บีบเราเยอะมากๆอะแล้วถ้าเล่นมีเดียมก็จะยิ่งเยอะกว่านี้อีก คุณจะเจอทาง ทางแคบๆเยอะกว่านี้เยอะมากเลยฮะโอเค โอเค มา ไอ้รูนี้รำคาญจัง ผมอุดอุดรูนี้ก่อน เดินทางมาถึงสถานีจนได้นะครับ โอเค ไม่ยากแล้วนะ ตอนนี้นะ อืม โอเค เรียบร้อย ยังไม่มานะ เอ้ย นี่ไง นี่ไง เอ้ย นี่ convert to track นี่แหละ นี่แหละ ผมเอามาไว้อันท้ายก่อนนะ แล้วก็เอาผีมา อืม โอเค แล้วก็เอาผีอันนี้มาไว้ตรงนี้ อ่า เห็นไหม